ตอนนี้ถึงดานังแล้ว รถบัสจอดลงแล้ว เรียกรถแกร็บเหมือนเดิม ไปโรงแรม ไปโรงแรม ประมาณ 10 นาที ถึงโรงแรมแล้ว รอตรวจสอบเช็คอิน ฝากกระเป๋าเดินทางไว้ ที่เคาน์เตอร์โรงแรม เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องพักได้เวลาบ่าย 2 โมง แต่ยังไม่ถึงเวลานี้ ตอนนี้เวลา 9 โมงเช้า ก่อนไปหากินข้าว เดินใกล้หาดทะเล
Walking down the street on a sunny day, feeling the warmth chasing shadows away. Blue sky above like a canvas so bright, filling my heart with pure delight. Sunny day, shining so bright, golden rays.
เดินหากิน หิวแล้วตอนเช้า หาร้านแล้วไม่มีข้าวสวย เพราะต้องการข้าวสวย แต่อาหารทะเลแพงมากที่ติดทะเล กุ้งมังกร หอยนางรม ปลา กลับไปที่โรงแรมใกล้กินร้านอาหาร กลับเหมือนเดิม ตอนนี้ไปเดินเล่นก่อน ข้าวซี่โครงหมู ผัดหมี่ทะเล ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวไก่ทอดกับไข่ดาว บะหมี่ถั่วเหลืองกับไก่ กินข้าว ไข่ดาว ซี่โครงหมู กะหล่ำปลี แตงกวา คล้ายอาหารของไทย เจอแล้วร้านมีข้าวสวย ไข่นกกระทา เกลือ ไม่มีน้ำตาล มีแต่เกลือ แนนแกล้งแค้นเหรอ กินอิ่มแล้ว กลับไปที่โรงแรม เช่ารถมอเตอร์ไซค์ 1 วัน ของเวียดนาม ราคา 100,000 โด แปลงเงินไทย 133 บาท 1 วันถูกมาก ไทย 1 วัน แพง 250-300 บาท
เปิดหน้าต่างม่านพับมองเห็นโป้ ระวังราชันอาบน้ำ เกตแอบแกล้ง เปิดผ้าม่านจ้าเอ๋
อาบน้ำแล้ว เวลาตอนบ่าย 2 โมง ดูริมหน้าต่าง ใกล้ทะเล ใกล้โรงเรียนด้วย พนักงานบริการหน้าเคาน์เตอร์ จองเช่ารถมอเตอร์ไซค์เอา2คัน 1 วัน 150,000 โดง ประมาณ 200 บาท ตอนนี้ไปไหน ล่องเรือกระด้งเมืองฮอยอัน ต่อหากิน ไปปะ
Walking down the street on a sunny day, feeling the warmth, chasing shadows away. Blue sky above like a canvas so bright, filling my heart with pure delight. Sunny day, shining so bright, golden rays filling me with light. Every step I dance in the sun.
ถึงแล้วเรือกระด้ง ชื่อว่าก่อระพะดะ ห่อ งอ แล้วอยากนั่งเรือต้องจ่าย แล้วไป ถ้าอยากหมุนติ้ว ต้องจ่าย ตอนนี้สั่งแล้ว 3 เรือกระด้ง เพื่อนทั้งหมด 6 คน ตื่นเต้น ครั้งแรก นั่งเรือกระด้ง ขึ้นมานั่งได้แล้ว มาครั้งแรก ไทยไม่มีเรือกระด้ง มีแต่เรือเร็ว เรือซิ่ง เรือพายไทย เรือกระด้ง สังคมของประเทศเวียดนาม นั่งลงแล้ว จ่ายเงินก่อนไหม ยังรอก่อนไปเล่นดูชม เสร็จแล้วค่อยจ่ายทีหลัง ผมสงสัยถาม นั่งได้กี่ชมละ เวลาควบคุม 30 นาทีหรือ 15 นาที สรุปเวลาไม่จำกัด น่ารักไหม หมวกงอบเวียดนาม
Yeah.
มือชนกัน เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
Mẹ
3 เรือกระด้ง
Nghĩ là mình không được cái mình ta ở hơi kết á. Tại cái chừng mất chi.
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ไปดูรูปภาพ เสียค่าปริ้นรูปภาพปริ้นรูปภาพ กลุ่มเพื่อน ถ่ายกลุ่มเพื่อนด้วย ผมอยากได้ถ่ายรูป เพื่อนอยากได้ เหมือนกัน ถ่ายรูปเพราะเก็บรูปภาพ ความทรงจำดี ในเวียดนาม สั่งปริ้น4ใบ ให้คนละขี้คู่ รับเรียบร้อยครับ ภาพ4ใบ 280,000 โด ภาพ3ใบ 210,000 โด ภาพ2ใบ 140,000 โด ใบเดียว ภาพใบละ 50,000 โด ประมาณนี้
Nam chọc ngừ mấy. Cầm lấy lẹ.
ตอนแรกเดินทางไป รอบแรกตรงนี้ ตรงนี้รอบกลับ ประมาณไกลนิดหนึ่ง นั่งนาน ประมาณ 30 นาที 15 นาที ไม่รู้ยังไม่ได้เช็คดูเวลาในมือถือ
Chưa lấy tiền không? Ấy là chưa?
น้ำท่วม
เยี่ยมดี สนุกสนุก
Bữa hôm qua hả mót? Bữa hôm qua hả?
ถึงแล้ว ฮอยอันที่นี่ครับ เมื่อกี้เรือกระด้งแล้วต่อเมืองฮอยอัน เดินเล่นดูชม ศิลปะ คาเฟ่ กินเล่น ของฝากขายเสื้อผ้า นี่อะไร อ้อ ชั้นบนสุด ซื้อกาแฟแล้วขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้า สวยๆ เห็นวิวเมืองเก่า สะพานอะไร ธนบัตรจากเวียดนามมีภาพสะพานญี่ปุ่นพิมพ์อยู่ด้วย สะพานญี่ปุ่น เมืองฮอยอัน รูปธนบัตรใบละ 20,000 โด ประวัติศาสตร์ เอา3ไม้ อร่อยอร่อยหมู ชิมเหมือนหมู อร่อย อร่อย
ไม่ใช่หมู เป็นเนื้อค่ะ
เอา เขาบอกว่าเป็นเนื้อวัว แต่ทำไมอร่อยมาก อร่อย คนหูหนวกทำงานที่นี่ ร้านอาหารแบบไหนอยากเห็น สวัสดีร้าน A Quiet Place พนักงานที่ทำงานเป็นคนหูหนวก การไม่แบ่งแยกคือการอาศัยอยู่ใกล้กับคนหูหนวก และมีความบกพร่องในการพูด ผู้คนบอกว่าการทำอาหารเวียดนามที่นี่ แตกต่างจากที่ที่พวกเขาดื่มน้ำผลไม้และทำได้ดี พนักงานบริการดีมากขอบคุณครับ หูหนวกฝีมืองาน อาหารมาแล้ว 6 จาน กำลังกลับที่โรงแรม พอดีแวะมาดู วันปีใหม่ ใกล้เวลาเที่ยงคืน ต้อนรับปีใหม่ มีพลุไหม ไม่รู้ว่าพลุอบไม้ไฟหรือไม่ เดินเล่นดูเฉย มีคนเยอะมาก ถนนคนเดินทางนี้แบบนี้หรอ ราชันแนนซื้อมาลองกิน อะไรกลมไม่รู้ชื่ออะไรมะพร้าวใส่แล้ว หวานยืดแข็ง ใส่แป้ง ผสมใส่นมหวานข้น แนนกินเป็นไง อร่อย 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 แปลกไม่เคยดูครั้งแรก กลิ่นหอม กลิ่นมะพร้าว หวาน อร่อย วันปีใหม่ รอเหลือเวลา 10 นาที พุทธอบไม้ไฟ